เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้หนูจะมารีวิว ลูกชิ้นยืนกินเหมือนพี่ลิซ่าค่ะ
เย้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทอดลูกชิ้นกันเลยนะ อ่า ขั้นตอนนี้แม่จะเป็นคนทำให้น้องหนูดีนะ เพราะว่าร้อนแล้วก็ต้องใช้เตาแก๊สนะคะ อืม รอน้ำมันเดือดก่อน นี่ใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วนะ โอ้โห อันนี้เป็นแบบ ว้าย ระวังน้ำมันกระเด็น อุ้ย ดูสิ กำลังพองเลยอะ เริ่มพองแล้วนะ หืม เราก็ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองนะ อ่า แบบทอดนิ่มก็ได้แล้วนะ โอ้โห พอลงมาอยู่ในกระมังแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็เหี่ยวแบบนี้เลยนะ อืม อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ เริ่มสีเหลืองเลยนะ อันนี้จะแบบทอดกรอบนะ ดูสิ พองอ่ะ ตอนพองๆอย่างเงี้ยดูน่ากิน อ่า ได้แล้วนะแบบกรอบ โอ้โห ดูน่ากินมากเลยอะแบบกรอบอะ
โอ้แล้วดังโปร่งเลย
<laughs> โอ้ย เลย โอ้โห ดูสิ สุดยอดเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ อ่า ลูกชิ้นมาแล้ว ดูสิ ทั้งแบบกรอบแล้วก็แบบนิ่มเลยนะ อันนี้แม่เสียบไว้แล้วจำนวนหนึ่งนะ
Okay.
นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย คือเป็นน้ำจิ้มต้นตำรับลูกชิ้นยืนกินป้านกนะ เป็นเจ้าเก่าเจ้าแรก เจ้านี้คืออยู่ที่สถานีรถไฟเลยนะ อันนี้แม่สั่งมาเพื่อนของแม่ขายนะ ถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวแม่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ โอ้โห ไม่เอา ทำอะไรอะดี ตกไปเลย นี่ตอนนี้น้องหนูดีเขาก็เสียบไม้นะ นี่เดี๋ยวให้น้องหนูดีลองชิมก่อน แบบนิ่มกับแบบกรอบเนี่ยแบบไหนอร่อยกว่ากัน ไหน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 อะ นี่แบบนิ่มแบบนิ่มไหนลองชิมแบบนิ่มค่ะ โห แบบนิ่ม อืม
นิดนึงค่ะ
อืม
นิดนึงค่ะไม่กล้าค่ะ
อืม อืม กินไปเลย
Okay.
น้องหนูดีเขาจะลองกินนะ อันนี้เป็นแบบกรอบนะ อืม เมื่อกี้กินแบบนิ่มป่ะ โอ้โห ทั้งคำเลยเหรอ อืม กรอบไหม อืม เป็นไง เป็นไง ร้อนเหรอ ร้อน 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 ร้อน
แบบกรอบไหมอ่ะ
อันนี้แบบกรอบ อ่ะ หนูดีเสียบ โอ้โห ทำไมใช้มือล่ะ อืม ไม่ใช้ที่คีบเหรอ ไม่ถนัดเหรอ โอ้โห เจ๊ดีเขาใช้มือเลยนะ อืม อันนี้ทำให้ตัวเองนะ น้องหนูดีเขาชอบแบบกรอบนะ อืม แม่ชอบทั้งสองแบบเลย เอ้ย ดีๆเขาจะกินแล้วนะเด็กๆ โอ้โห น่ากินอ่ะ พี่ดีกิน โอ้โห เป็นไงพี่ดี เยี่ยมไหม
อ่า
อร่อยอ่ะ
ลิซ่ายืนกิ หนูก็ต้องทำแบบนี้
อ๋อ หนูต้องยืนกินตามพี่ลิซ่าด้วยเหรอ โอ้โห ต้องยืนกินแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไม่เหมือนนะ อ่า น้านิงกับป๊าป๊าก็มาช่วยกินแล้วนะ
มา
เดี๋ยวน้านิงจะเทน้ำจิ้มนะ
น
ดูน้ำจิ้มี่นะ
ข้นมากเล้ย
โอ ยน้ำจิ้มแบบข้นๆเลยนะ เขาบอกว่าเป็นน้ำข้น เอ้ยไม่ใช่
เออ
<laughs> เป็นน้ำจิ้มสูตรพริกเผา
เป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้โห อย่างกับน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวอะเนี่ย มีน้ำมะขามด้วยหรือเปล่า โอ้โห
อุ้ยดีเผ็ดนะ
ดีๆจิ้มแล้ว
เห็นไหม
ยังไงยังไง
ให้คุณพ่อกินค่ะ
ให้ป๊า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 ลองป๊าป๊า ป๊าป๊ากินแบบนิ่ม หืม เป็นไงป๊าป๊า
อืม
อืม อร่อย
นารินกินแบบกรอบได้ไหมแม่
ต้องยืนกินด้วยนะ เมื่อกี้หนูดีเขายืนกิน
เนี่ยอันนี้แบบกรอบไหมอ่ะ
ต้องยืนกิน
อันนี้แบบกรอบ อันนี้แบบกรอบ โอ้โห ป้อนนะนีน เป็นไงนะนีน
อืมอร่อย
เด็ดอร่อยไหม
อืม
เด็ด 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 นี่มีผักด้วย มีผัก โห ป๊ากินใหญ่เลยอะ
อร่อย
โอ้ย อร่อย อร่อยอร่อย
โอ้เผ็ดนะ
ดูสิทอดใส่หม้อไว้เลย อร่อยสุดยอด
เจ้านี้ก็ขายที่บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็น เอ่อ เป็นเจ้าต้นตำรับเลย อยู่ตรง เขาบอกสถานีรถไฟ
อืมข้างหน้าผมเคยไปยืนกินด้วยนะ
เออ ป๊าเคยไปยืนเหรอ
อ่ะ
อ่า
อือหือ
เหลือง
หนูดีบอกว่าเราต้องยืนกิน เมื่อกี้หนูดีเขาก็ยืนกินนะ
แต่เนี่ย
อ่ะ ทำไง ทำไง ถ้าจะกินทำไง โอ้โห
โอ้ยระวังไม้ระวังไม้
ระวังไม้ เด็กๆ หืม ยืนกิน ทำท่าอย่างเดียวไม่ยอมกินนี่นา
อันนี้แบบกรอบเหรอคะ
อื้อหือ อืม อันนี้แบบกรอบ ลอง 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 โอ้โห ดูน้ำจิ้มสิ
อ้าว
น้ำจิ้มเขาใช้ได้เลยนะ คือแบบกำลังแบบหวานพอดีอ่ะ
อืม
อืม
อืม นะนิน อื้อหือ
อืม
ดูหนูดี โอ้ย ป๊าป๊า
อืม
โอ้โห ระวังหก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  ไหนไหนไหนชิมอีกทีสิ โอ้ย แล้วนี่นี่กินแบบน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม อร่อย
ดูสิน้ำจิ้มเขาข้นดีนะ อื้อหือ โหกินสองลูกเลยเหรอ
ลูกเดียว
อ้าวนึกว่ากินสองลูก ป๊าป๊า
ระวังไม้นะครับเด็ก
น้องดีระวังไม้นะ เด็กๆ เวลาใครจะเสียบเนี่ย เออ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอุ้ยหนูดีทำอะไรอ่ะ
ๆโอ้เสียวเสียว ใช้มือได้
โอ้โห เอาน้ำจิ้ม
อุ้ย
จิ้มกับผักกาดเหรอ ให้ป้า โอ้โห ดูป้ากิน
อืม
ป้ากินแบบน่าอร่อยมากเลยอ่ะพี่ดี โอ้ย ดูป้า
อืม
เก็บทุกหยด เอาทุกเม็ด งำ อื้อหือ เฮ้ย
น้องหนูดีต้องขอตัวลาไปกินลูกชิ้นของพี่ลิซ่าก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฮะ How you like that
ดูดูดู
ตุ้ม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 
อีกที บอกอีกทีค่ะ ทำอีกทีค่ะ
ฮะ How you like that ตุ้ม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  How you like that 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 บัดดิ้งบัดบุ้งบุ้งบุ้งนะ
ไม่ได้บู ไม่ได้บู
อ่ะ
น่า
โอ้ โอ้
คิดเฉลย
<laughs>